สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกคนมาสรุปฟุตบอลยูฟ่ารอบ แปด ทีมสุดท้ายเลกแรกนะครับก็เตะกันครบแล้วนะครับซึ่งก็มีหลายคู่ที่ผิดคาดเนาะแล้วก็มีหลายคู่ที่เป็นไปตามคาดนะครับอ่ะเราเริ่มดู สอง คู่ที่เตะก่อนนะครับก็คือเตะกันในคืนวันอังคารนะครับคู่แรกครับอาร์เซนอลเปิดบ้านชนะเรอัลมาดริด สามศูนย์ ครับโอ้โหทำไมเป็นงั้นล่ะพี่พี่ราชันไม่ใช่เหรอทำไมโอ้โหโดนเละเลยนะครับสามเม็ดคือคู่นี้เนี่ยในคลิป preview นะที่ผมลงไปเนี่ยผมก็ค่อนข้างให้ภาษีอาร์เซนอลมาเยอะเลยนะครับผมก็พูดไว้นะครับว่าเกมนี้ไม่น่าจะบุกมาถล่มนะเพราะว่าอาร์เซนอลเล่นในบ้านด้วยนะครับไม่น่าจะใช้งานหมูคือถ้าใครตามที่ผม preview ยูฟ่ามาเนี่ยก็น่าจะรู้นะครับว่าผมค่อนข้างให้ภาษีทีมที่เล่นในบ้านมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันต้องบินไปเลยไงไปประเทศเขาไปเยือนบ้านเขาเนี่ยมันส่งผลเยอะนะมันไม่เหมือนบอลลีกนะครับที่เตะกันภายในประเทศมันก็ส่งผลนิดนึงเนาะด้วยเหตุนั้นผมก็ให้ภาษีอาร์เซนอลมาเยอะนะครับแต่ถึงแม้ว่าจะให้มาเยอะสุดท้ายผมก็บอกว่าอาจจะเสมอกันนะครับแบบว่ามาดริดฟอร์มเลกแรกอาจจะแบบแผ่วๆหน่อยค่อยไปเล่นอีกทีในเลกสองบ้านตัวเองอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายอาร์เซนอลทำได้ดีกว่าที่คาดเอาไว้ครับชนะ สามศูนย์ น่ะโอ้โหคือว่านี่ไม่ใช่ฟอร์มแผ่วๆของมาดริดแล้วล่ะครับอันนี้คือโดนจริงๆอ่ะเออคือมาดริดเองก็คงไม่อยากให้เป็นแบบนี้เพราะว่าโหสามเม็ดเลยนะเลขสองนี่ต้องยิงกระจายอ่ะถึงจะกลับมาได้อ่ะถามว่าเป็นไปได้ไหมมันก็เป็นไปได้แหละแต่มาดริดก็คงไม่ตั้งใจที่จะเจองานยากแบบนี้แต่แรกอะเนาะใช่ไหมอืมโหแต่เกมนี้ก็สุดจริงนะอาร์เซนอลอ่ะใครจะคิดเลยครับว่าเดแคนไลท์จะยิงฟรีคิกสองลูกอ่ะมันยากมากเลยนะผมว่าไม่มีใครคิดด้วยซ้ำนะครับผมก็ไม่คิดนี่ไลท์หรือแบ็คแฮมเนี่ยฮะโอ้พี่ข้าวสุดจัดนะครับดูฟรีคิกลูกที่สองอ่ะโอ้โหสามเหลี่ยมแบบเหมือนจับวางอ่ะโอ้โหสุดเห็นได้เลยนะครับพี่แกซ้อมมาดีมากๆนะครับแต่ละท่วงท่าเนี่ยคือเหมือนเดิมเป๊ะโอ้ชื่นชมชื่นชมเกมนี้พี่ข้าวก็จัดการเสิร์ฟให้มาดริดสองทีแบบอิ่มๆนะครับจุกไปเลยแล้วก็ปิดท้ายด้วยโมเรโน่เนาะจบที่ สามศูนย์ และที่มันน่าสนใจก็คือมาดริดเจาะอาร์เซนอลไม่เข้าโอ้โหก่อนเกมเนี่ยดูสิครับนำมาเลยวินิซิอุสเอ็มบัปเป้เบลลิงแฮมโรดริโกเห็น line up มาแบบนี้ใครก็ว่าไม่ต่ำกว่าสามเม็ดเนาะแต่สุดท้ายไม่มีสักเม็ดครับตีไข่ไม่แตกเนาะสงสัยก่อนเกมอาร์เซนอลแบบอัดสเปรย์เย็นใส่ไข่แข็งเลยอ่ะนั่นแหละครับก็ต้องมารอดูนะครับว่าเลขสองจะเป็นยังไงมาดริดจะกลับมาได้ไหมถามว่าตอนนี้มีโอกาสไหมก็มันก็มีโอกาสแหละถามว่ายากไหมโอ้ยากนะครับมาดริดเปิดมาเกมสองต้องยิงคืนสามลูกนะครับถึงจะเสมองานหินสุดๆเลยครับแต่บอลยูฟ่ามันพลิกล็อกทุกปีครับปีนี้ก็อาจจะมีให้เห็นก็ได้นะครับซึ่งก็น่าเสียดายนะครับเกมแรกนี้เนี่ยมาดริดน่าจะยิงได้สักลูกนึงอ่ะช่องว่างสองเม็ดโหเลขสองเบาขึ้นเยอะเลยนะใช่ไหมเออก็นั่นแหละครับรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่นี้ถัดมาครับอีกคู่หนึ่งในคืนเดียวกันนะครับบาเยิร์นเปิดบ้านแพ้กับอินเตอร์มิลาน หนึ่งสอง เกมนี้ก็ถือว่าเป็นเกมหนึ่งที่ค่อนข้างผิดคาดเหมือนกันนะครับหลายๆคนก็มองไปฝั่งบาเยิร์นเนาะผมก็มองฝั่งบาเยิร์นเหมือนกันได้เล่นในบ้านด้วยโอ้โหในถ้ำเสือเออเสือต้องดุแน่ๆเลยสุดท้ายโดนงูเลื้อยมารัดเรียบร้อย ตุยคาบ้านซะงั้น <laughs> เกมนี้อินเตอร์นำก่อนนะครับจากลาตาโรมาติเนสตั้งแต่ต้นเกมเลยครับนาทีที่สามสิบแปดหลังจากนั้นท้ายเกมมุลเลอร์ยิงตีเสมอนาทีที่แปดสิบห้าและสุดท้ายเฟรเตซี่จากอินเตอร์มิลานยิงปิดครับนาทีที่แปดสิบแปดก็จบเกม หนึ่งสอง นะครับมาเงียบๆแต่ฟาดเรียบนะครับอินเตอร์เนี่ยส่วนฝั่งบาเยิร์นเล่นดีนะแต่จบไม่คมอ่ะมุลเลอร์ตีไข่แตกไปก็เป็นลูกปลอบใจเนาะแต่เกมยังเปิดอยู่นะครับโอ้โหช่องว่างลูกเดียวเองถึงแม้ว่าอินเตอร์จะได้เปรียบหน่อยในเลกสองเล่นที่ซานซิโร่ถือว่าเป็นคู่หนึ่งที่ไม่ห่างมากแล้วก็พร้อมพลิกได้ตลอดนะครับอ่ะถัดมาครับคืนที่สองนะครับคืนวันพุธพูดถึงคู่แรกก่อนนะครับเปแอสเชเจอแอสตันวิลล่าแล้วก็เปิดบ้านชนะไป สามหนึ่ง คู่นี้เนี่ยโครัสเคเลียพลิ้วจัดเลยครับยิงลูกหนึ่งดูเอยิงอีกลูกหนึ่งแล้วก็เมนเดสยิงตามไปส่วนฝั่งแอสตันวิลล่าก็ตีไข่แตกมาได้ลูกหนึ่งนะครับซึ่งผมว่าสำคัญนะมันทำให้ช่องว่างไม่ได้ห่างขนาดนั้นนะมันยังพลิกได้อยู่คือเผลอๆเลขสองอะแอสตันวิลล่ายิงมาสองเม็ดนะเสมอด้วยจุดโทษกันเนี่ยโอ้สนุกนะโกทั้งสองทีมตึงๆทั้งนั้นน่ะฝั่งเปเชก็ดอนนารุม่าใช่ไหมฝั่งแอสตันวิลล่าเอเบลิโนมาติเนสโกแชมป์โลกครับโอ้ ถ้าเกิดโดนจุดโทษเนี่ยผมว่าสนุกนะครับแต่ผมมองไปฝั่งเอมิลิโนนะแกตึงเรื่องเซฟจุดโทษจริงๆอ่ะถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยเปเชงานเข้าแน่ๆครับแต่โดยรวมตอนนี้เปเชก็ถือว่าได้เปรียบมากๆเลยนะครับถ้าเกิดแบบไม่ฟอร์มหลุดจริงๆก็ไม่น่าจะมีปัญหานะในเลกสองอ่ะแต่อย่าประมาทนะครับโดนบุกหนักๆก็มีช็อตได้เหมือนกันนะรอดูว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคู่นี้และสุดท้ายครับบาร์เซโลนาเปิดบ้านชนะเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์ สี่ศูนย์ ครับ โหดจริงว่ะทำไมมันโหดขนาดนั้นวะยิงเยอะขนาดเนี้ยโอ้ตั้งสี่เม็ดแบ่งให้เพื่อนรักดีไหมสักเม็ดนึงหรือถ้าแบ่งได้แบ่งให้ไปแล้วนะโอ้ย อยากให้เพื่อนรักมาถึงนัดชิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะกิดตัวเองแป๊บอย่าออกตัวแรงบอลยังไม่จบ นั่นแหละครับหยอกๆนะซึ่งเกมนี้ก็ทำได้ดีครับเลวานเหมาสองส่วนลาฟินยายิงเปิดนะครับจะว่าลาฟินยาดีไหมเพราะว่าเป็นคูบาซี่เนาะที่สะกิดบอลบอลจะข้ามเส้นอยู่แล้วลาฟินยาไปแหย่เท้าใส่เฉยๆนะครับเกือบล้ำหน้าด้วย <laughs> ถ้าเกิดล้ำหน้าขึ้นมามันจะเป็นจังหวะที่นรกมากเลยนะ แต่ผมเข้าใจลาฟินยานะเพราะมันเป็นจังหวะที่เร็วเนาะก็ต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดปล่อยไปแล้วบอลไปชนเสาเด้งออกมาจะทำไงอ่ะใช่ไหมก็ make sure ไว้ก่อนนะครับก็ดีแล้วทำถูกถ้าเกิดล้ำหน้าก็ค่อยว่ากันอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> หยอกหยอก ถ้าเกิดล้ำหน้ามาผมก็ไม่ว่าเขานะมันเป็นจังหวะต่อเนื่องมันต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนนะครับนอกจากมันจะไหลเข้าตรงกลางประตูจริงๆอ่ะอันนั้นค่อยว่ากันอีกเรื่องนึงปล่อยได้อยู่แต่นี่มันไหลออกมาเฉียงๆไงมีความเสี่ยงที่จะชนเสาอยู่นะอืมอ่าแล้วก็ลูกสุดท้ายเป็นลามินยาเมานะครับยิงปิดก็ยอดเยี่ยมครับทำได้ดีเกินที่คาดเอาไว้นะครับก่อนเกมผมเดาไว้ว่า สามหนึ่ง อะไรประมาณนี้นะครับเนื่องจากเจอกันครั้งก่อนเนี่ยก็เฉือนชนะเนาะแต่ขนาดช่วงนั้นบาร์ซ่าฟอร์มแกร่งก็ยังเฉือนชนะมาได้แล้วเจอกันรอบนี้บาร์ซ่ากำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยก็เรียบร้อยนะครับเหมือนยิงให้รู้ว่าใครใหญ่อะ <laughs> ส่วนดอร์ทมุนด์หลังค่อนข้างรั่วนะครับเหมือนลืมล็อกประตูบ้านแนวรับก็ขาดสลอเตอร์เบกไปก็ค่อนข้างแย่นะครับและหน้าอย่างกราซี่เกมนี้ก็วืดหลายจังหวะอยู่นะโดยรวมก็ถือว่าบาร์ซ่าเหนือกว่าชัดเจนนะครับตอนนี้ขาของบาร์ซ่าก็คือก้าวเข้าสู่รอบสี่ทีมไปแล้วครึ่งหนึ่งอ่ะโอ้เลขสองเล่นในบ้านเขาถามว่ายากไหมก็ยากแหละแต่เขาต้องยิงห้าลูกเลยนะถ้าเกิดอยากพลิกกลับมาแบบ perfect สุดๆอ่ะยิง ห้าศูนย์ นะสกอร์รวมเป็น ห้าสี่ ดอร์ทมุนด์พลิกแซงเข้าโอ้โหบาร์ซ่าต้องเล่นแย่ขนาดไหนอ่ะถึงจะเป็นอย่างนั้นน่ะใช่ไหมหรือไม่อ่ะ สี่ศูนย์ เสมอกันเตะจุดโทษก็ถือว่ายากมากเลยนะขอแค่บาร์ซ่าอ่ะยิงมา สี่หนึ่ง ก็จบแล้วนะครับใช่ไหมนั่นแหละครับถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นจริงๆเนี่ยบาร์ซ่าโดนยิงห้าลูกเนี่ย <laughs> ผมว่าต้องกลับไปพิจารณาตัวเองนะครับไม่ต้องไปต่อหรอกเสียเวลานะครับกลับไปโฟกัสในลีกดีกว่าถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะเอ้าทำไมผมกลายมาเป็นด่าบาร์ซ่าได้เนี่ยยกเคสตัวอย่างเฉยๆนะครับอย่าเพิ่งขึ้น <laughs> เออก็นั่นแหละครับบาร์ซ่าก็ถือว่าทำได้ดีมากๆนะครับตุนไว้เยอะมากนะครับสี่เมตรเนี่ยเกินคาดจริงๆเลขสองก็สบายนะครับจริงๆสบายที่สุดแล้วในทุกทีมอ่ะผมก็ไม่คิดนะว่าจะสบายขนาดเนี้ยแต่ประมาทไม่ได้เหมือนกันนะเรายิงเขาได้เขาก็ยิงเราได้นะครับเขาก็มีแข้งมีขาเหมือนกันใช่ไหมสุดท้ายนะครับมาดูตารางเลขสองนะครับเลขสองก็สลับวันกันเนาะคู่ที่แข่งคืนที่สองก็เอามาเตะกันคืนแรกนะครับอ่ะคืนวันอังคารที่สิบห้าเมษายนหรือคืนในตารางก็จะเป็นวันพุธที่สิบหกเมษายนนะครับเวลาตีสองก็แอสตันวิลล่าเจอเปแอสเชแล้วก็ดอร์ทมุนด์เปิดบ้านเจอบาร์เซโลนานะครับหลังจากนั้นอีกคืนหนึ่งคืนวันพุธที่สิบหกเมษายนหรือคืนในตารางก็จะเป็นสิบเจ็ดเมษายนอินเตอร์มิลานเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิคแล้วก็เรอัลมาดริดเปิดบ้านเจออาร์เซนอลนะครับก็เราติดตามนะครับว่าแต่ละคู่จะลงเอยยังไงนะครับบทสรุปก็น่าจะเร็วๆนี้หลังจากนั้นท้ายเดือนเมษาก็ซัดกันเลยรอบสี่ทีมเลกแรกนะครับฮะประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวใกล้ๆวันเดี๋ยวผมก็ทำคลิป preview เลกสองให้เนาะก็ฝากติดตามด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกัน